ทุกคน เอส วัน Hotel ทุกคน เราเข้าทางสาทรถ้าเป็นนางลิ้นจี่ตรงนี้นะ เราจะเข้าทางอังรีเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอยสวนพลูก็ได้นะครับ แต่เรากำลังจะออกทางสาทรเพราะเราเข้าทางสาทรเนี่ยฮะสาทรทะลุสาทรหนึ่งนะ สาทรหนึ่งก็จะไปเซนหลุยได้ไปสีลมคอนแวนต์ได้ ศาลาแดงได้เลยไปเรากำลังจะไปซิสเลอร์ฮะเราไปนั่งทำหลักสูตรที่นั่นแล้วก็นั่งเอ่อทบทวนงานคุยงานนะฮะแต่เมื่อเช้าเราไปเอ่อทานอาหารเช้ามาที่ชาริตาคาเฟ่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก เอส วัน น่ารักมาก ถึงบอกว่า ไปไหนร้านไหนที่จะได้โอกาสได้เจอกับช่องของเรานี่ถือว่าแบบเราก็โชคดีได้เจอร้านดีๆคุณภาพนะฮะร้านเป็นร้อยค่ะในนี้แต่เราก็เลือกนะฮะแล้วก็ฟ้าดินก็เลือกเราด้วยให้เราได้เจอชาริตาคาเฟ่น่ารักมากนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเอารถนะฮะเราปั่นจักรยานมาไงเอาจักรยานที่จุฬามาใช่ไหมฮะเราก็จอดเอาไว้เพื่อที่จะได้สัญจรไม่ไม่เบียดเบียนโลกร้อนนะฮะลดมลพิษประหยัดน้ำมันด้วยปั่นจักรยานออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องน่าอายถูกไหมฮะทุกคน สัญจรได้โดยที่ไม่ต้องไกลมากจนเกินไป นี่คือเรากำลังเดินออกจาก เอส วัน Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมหรู ไฮโซแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวอยู่ย่านใจกลางกรุงใครจะออกไปสวนลมไปออกกำลังกายตอนเย็นไปไปคลองเตยออกสุขุมวิทก็ตรงนี้รถไฟฟ้าใต้ดินจะไปตรงสยามวันสามย่านมิตรทาวน์ก็สะดวก เอ็ม อาร์ ที เอ่อศาลาแดงสีลมก็สะดวกทุกคน นี่ฮะ เห็นจักรยานเราไว้ยังอยู่ข้างหน้าเราไม่บอกนะฮะเราไม่บอกว่าจักรยานคันไหนทุกคนเดาเอาเองนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปซิสเลอร์สยามดีไหม เรานัดเพื่อนไว้ที่สยามไงทุกคน อืมไปตาม อี พี นะว่าเราไปซิสเลอร์จริงไม่ได้จกตานะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่โรงแรมอินเตอร์เราโปรโมทให้เขาฟรีฮะ เห็นไหมทุกคนทะลุออกไปก็เป็นถนนสาทรนะทุกคนเลี้ยวซ้ายไปก็สาทรหนึ่งตรงนี้แล้วก็ไปสามห้าเจ็ด เก้าไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นแยกสวนลุมแยกสะพานไทยเบลเยียมเดนมาร์กนะฮะเพื่อจะตรงไปสามย่านมิตรทาวน์ประมาณนั้น นะฮะ บรรยากาศดีมากนี่ดอกยูงทองฮะ flame เขาเรียกว่าดอก flame flame ที่แปลว่าประกายไฟอะฮะ Eternal Flame เคยได้ยินไหมฮะที่เขาร้องเพลง Close your eyes give me your hand darling Do you feel my heart beating Do you understand Do you feel นี่ต้นว่าทุกคนต้นว่าว่ายักษ์ Do you feel the same เข้าทางนี้เป็นสถานทูตออสเตรียแต่ว่าเราต้องออกทางนี้ทุกคน ออกทางนี้ฮะสาทรหนึ่งเดี๋ยวเอารถจักรยานก่อนนะแป๊บหนึ่ง ทุกคนนี่สาทรหนึ่งออกมาจากโรงแรม เอส วัน ปั๊บเจอตรงนี้เลยฮะ นี่ไง ตรงนี้ไปก็สีลมแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้บ่อนไก่แล้วก็สวนลุมนะฮะมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวเราไปกันขับไปนู้นนะ นี่ฮะก็คือ ถนนพระรามสี่ที่จะไปคลองเตยไงทุกคนออกมาจากสาทรหนึ่ง ก็จะเจอเลย เอ็ม อาร์ ที จากทุกคนเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินนี่ไงเห็นหรือยังเนี่ยข้างหน้าเลย นะฮะประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึง เอส วัน Hotel เห็นไหมฮะสาทรใต้ สาทรหนึ่งเนี่ยฮะ จำได้ไหมนี่ไงสวนลุมทุกคนแล้วก็ตรงไปก็ถนนวิทยุไงฮะ นี่จ้าทุกคน เรากำลังขับจักรยานนะฮะนี่ฮะ ใช้สิทธิ์ของคนเดินนะฮะนี่ฮะรถติดกันใหญ่เลยทุกคนเห็นไหมฮะ เขาคงจะมองเราอยู่นะฮะ นี่จ้าเราปั่นจักรยาน ทุกคนเราปั่นจักรยานพักโรงแรมหรู เอส วัน Hotel ทุกคนอ่ะอันนี้แยกวิทยุนี่ไงซ้ายมือเออขวามือเป็นสวนลุมพินีแล้วเห็นไหมฮะ หาไม่ยากเลย เอส วัน Hotel เข้าไปในซอย สาทรหนึ่ง นะฮะ ทุกคนนี่กำลังโรงแรมแห่งใหม่ดุสิตานี่ให้โรงแรมดุสิตเก่าไงฮะรถไฟฟ้ามาพอดีเลยอยากเข้ากล้องเราละซีอันนี้เป็นสวนลุมเห็นไหมฮะ ด้วยความเคารพสักการะในหลวงรัชกาลที่หกซึ่งมีบุญคุณกับพวกเรามากเลยนะฮะพระองค์ท่านรัชกาลที่หกนะฮะนี่คือสี่แยกสีลมนะฮะทุกคนจ๋า จากโรงแรม เอส วัน ไม่ไกลเลยจ้า นี่ฮะทุกคนเรากำลังปั่นจักรยานซุปเปอร์ไบค์นะฮะผ่านนี่สีลมฮะสามารถเข้าจากสาทรหนึ่งจากโรงแรม เอส วัน เข้าทางสีลมนี้ก็ได้นะแต่เรามาเส้นของเอ่อพระรามสี่ทุกคนเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศนะฮะสะพานไทยญี่ปุ่นสะพานไทยเบลเยียมเนี่ยฮะเดนมาร์กเนี่ยฮะ แล้วก็เมื่อกี้เราผ่านสถานทูตเดนมาร์กด้วยนะฮะซอยสาทรหนึ่งก็โรงแรม เอส วัน จะใกล้กับสถานทูตออสเตรียแล้วก็สถานทูตเดนมาร์กค่ะนะฮะ นี้เราออกมาแล้วเรากำลังจะ เห็นถนนอังรีดูนังซึ่งจะไปสยามพารากอนนะลูกนะและเลี้ยวซ้ายตรงสุรีวงศ์ตรงไปก็สามย่านมิตรทาวน์ทุกคน แล้วก็เนี่ยหาซ้ายมือสภากาชาดไทยใครจะชมสวนงูใครจะดูงูรีดพิษงูแล้วก็มานอนที่ เอส วัน นะฮะก็ไม่ไกลทุกคนดังนั้นตอนเย็นก็ไปวิ่งที่สวนลุมเผื่อเจอชายในดวงใจ หญิงในดวงใจนะฮะก็จะไปวิ่งออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันตอนเย็นๆนะทุกคน นี่ฮะ ทุกท่านราดหน้าหมูนุ่มอร่อยมากนี่ฮะเราอยู่หน้าสามย่านมิตรทาวน์เราจะบอกว่าข้างหลังสามย่านมิตรทาวน์จะเป็นสามย่านที่เป็นโจ๊กอะฮะมันจะมีเอ่อติ่มซำชุมพรหอเจี๊ยะทุกคนเป็นติ่มซำจากเจ้าแรกเลยที่จากชุมพรนะมาเปิดที่กรุงเทพขายดีมากอร่อยมากแซ่บมากเราเคยไปฮะนี่ฮะอยู่ข้างหลังสามย่านมิตรทาวน์ไม่ไกลเลยนะฮะทุกคนนี่คือสี่แยกสามย่านนะฮะสี่แยกสามย่านตรงไปก็เป็นสยามพเอ่อสยามเอ่อมาบุญครองก่อนแล้วก็เลี้ยวขวาไปสยามเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรานะฮะที่จะไปซีสเลอร์ทุกคน นี่ฮะแล้วเขาเหยียบมามุมนี้นะฮะหอเจี๊ยะติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพรจะอยู่ตรงนี้ฮะไปอีกนิดเดียวเลี้ยวขวา นะฮะ เรากำลังจะมุ่งหน้าแล้วนะฮะรอสัญญาณไฟแป๊บหนึ่ง นี่ฮะทุกคนก่อนถึงสยามนะฮะซิสเลอร์เราก็เจอเนี่ยต้นไม้ที่ผมเอามาพูมาปลูกเอาไว้ดูสิตั้งแต่ต้นเท่าคืบนะฮะโดนตัดแล้วตัดอีกต้นอื่นตายไปหมดเลย ที่เขาเอามาปลูกกันนะตายเป็นแบบเดียวกันเลยแต่ของผมนี่แอบเอามาปลูกนะฮะอันนี้เป็นต้นเหลืองปรีดียาธรมันโดนตัดซะจนไม่รู้จักออกดอกนะเห็นไหมรอยกิ่งตัดตอนต่างๆรอดแล้วช่างตัดหญ้าก็เคยตัดเหี้ยนไปกับพื้นจนเราต้อง แอบรดน้ำต้นไม้มันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทุกคนเก่งมากลูกนะฮะ อันนี้ก็ประมาณอายุประมาณห้าปีแล้วฮะ นี่ฮะทุกคน เรากำลังจะเดินขึ้นซีสเลอร์นี่เพื่อนจักรยานเพียบเลยทุกคน กำลังจะไปซีสเลอร์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ อ๋อแซบกับบรรยากาศผักและปลากินเมนูสุขภาพกันนะฮะทุกคน ทุกคนเรามาถึงแล้วนะฮะชั้นล่างเรากำลังจะขึ้นข้างบนจ้ะทุกคนถ้าเราหยุดแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปทุกคนจ้ะจะได้เมมไม่เต็มอะฮะ เราขึ้นทางนู้นสิจ๊ะ